พระหลวงพ่อท่านคล้ายจันทสุวัณโณ หรือที่รู้จักกันในนาม พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงเมตตา และมีชื่อเสียงโด่งดังแห่งภาคใต้ และเป็นพระอาจารย์ของหลายเกจิ และโดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นที่เคารพศรัทธาของคนชาวใต้ ถือว่าเป็นเทพเจ้าของคนชาวใต้เลยก็ว่าได้ครับ ประวัติชีวิตโดยสังเขป ชื่อเดิม นายคล้าย สีนิล เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองสี่หนึ่งเก้า ที่บ้านโคกทือ ตำบลช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช อุปสมบทวันที่ สิบ กรกฎาคม พศ สองสี่เก้าหก ณ วัดวังม่วง ได้รับฉายา จันทสุวัณโณ พระหลวงพ่อท่านคล้ายเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ เป็นที่ประจักษ์ของชาวบ้านและคนแดนใต้ กล่าวคำพูดใดมักเป็นจริง จนได้รับฉายาว่า เทวดาเมืองคอน พระหลวงพ่อท่านคล้ายมีนิสัยอ่อนโยน สุภาพ เรียบร้อย และเป็นที่รักของพระเกจิอาจารย์ และของผู้คนชาวบ้านมาก ท่านคล้ายเคยประสบอุบัติเหตุจนต้องตัดปลายเท้าด้วยตนเองเมื่ออายุ สิบห้า ปี แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวและอดทนมาก ท่านคล้ายได้เอากระบอกไม้ไผ่นอยสวมเท้าแทนในการเดินตอนวัยหนุ่ม พระหลวงพ่อท่านคล้ายเคยฝึกหนังตะลุงด้วยครับ การศึกษาพระธรรมวินัยปฏิบัติธรรม พระพ่อท่านคล้ายเรียนบาลีและพระอภิธรรมที่วัดหน้าพระธาตุ ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานและไสยศาสตร์จากพระอาจารย์กรายวัดหาดสูง มีความรู้หลายด้านโหราศาสตร์และวิชาหลายแขนง ด้านพุทธศาสนาและพัฒนาท้องถิ่น พระหลวงพ่อท่านคล้ายทำได้เจ้าอาวาสวัดสวนขันและวัดพระธาตุน้อย ได้สร้างวัดโบสถ์เจดีย์ถนน สะพานและโรงเรียนจำนวนมาก วัดพระธาตุน้อยเป็นสถานที่ประดิษฐานสรีระของท่านในโลงแก้ว ซึ่งยังคงมีผู้คนไปกราบไหว้ไม่ขาดสายของคนชาวบ้าน แดนใต้และทั่วสารทิศประเทศไทยครับ มรณภาพวันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองห้าหนึ่งสาม รวมอายุ เก้าสิบห้า ปี เจ็ดสิบสี่ พรรษา วันที่หลวงพ่อท่านมรณภาพ ชาวบ้านทั่วจังหวัดต่างเสียใจ การจากไปของพระหลวงพ่อท่านคล้ายเป็นอันมาก ท่านเป็นพระผู้ประเสริฐ ผู้เมตตาต่อชาวบ้านชาว และเป็นขวัญกำลังใจบ้านนับถือเคารพศรัทธาท่านมากครับ
พุทธคุณและความศรัทธา วัตถุมงคลของท่าน เช่นเหรียญรุ่นแรก มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คุ้มครองภัย ผู้คนเชื่อมั่นในคำอวยพรของท่าน โดยเฉพาะคำว่า ขอให้เป็นสุขเป็นสุข ที่กลายเป็นวลีประจำตัว และทุกคนใช้กันมาถึงทุกวันนี้ พระหลวงพ่อคล้ายไม่เพียงเป็นพระเกจิผู้ทรงคุณธรรมแต่ยังเป็นนักพัฒนา และผู้จุดประกายศรัทธาให้กับชาวใต้ และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไทย และเรื่องวัตถุมงคลหรือคำสอนของท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคล้าย วัดสวนขัน ถือเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุด ด้วยพุทธคุณที่ชาวบ้าน ได้มีประสบการณ์ และประวัติการสร้างที่ดีมากครับ วัตถุมงคลลักษณะเหรียญทรงไข่ มีหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปเหมือน พระหลวงพ่อคล้าย ครึ่งองค์ พร้อมข้อความ หลวงพ่อคล้าย วัดสวนขัน รุ่นหนึ่ง พิมพ์นิยมเหรียญรุ่นแรก มีหลายพิมพ์ และนักสะสม ให้ความสนใจมากที่สุดครับ การจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วัดที่จัดสร้าง วัดสวนขัน อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ผมถือว่าเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคล้าย ถือเป็นวัตถุมงคลที่มีความสำคัญและมีความนิยมในหมู่ผู้สะสมและผู้ศรัทธามากนะครับ วัตถุมงคล พุทธคุณและความศรัทธามีมากมายนะครับ
รูปลักษณะพิมพ์ทรง เช่น หนึ่ง พิมพ์ขอบเดียว สอง พิมพ์สองขอบนิยม มีรอยเส้นซ้อนจากการปั๊มกระแทกบล็อกหลัง เป็นการเขยื้อนของคอบล็อกหลัง จึงเป็นซ้อนของบล็อกแม่พิมพ์ครับ สาม พิมพ์ไฝแตก หรือบล็อกมีจุดสังเกตที่บริเวณใบหน้าหลวงพ่อท่านคล้ายไฝข้างแก้ม จะแตกเป็นที่บล็อกแม่พิมพ์ จึงเรียกบล็อกไฝแตกแยกออกเป็นยันสูงกับยันต่ำ และเป็นที่ยอดนิยมมากเช่นกันครับ เหรียญสวยสมบูรณ์ พิมพ์นิยม เช่น พิมพ์สองขอบ และบล็อกไฝแตก มีราคาสูงถึงหลักแสนบาท และบางองค์ทะลุครึ่งล้าน เป็นเหรียญที่ได้รับการจัดอันดับในกลุ่มพระยอดนิยมสายใต้ และเป็นที่หวงแหนของนักสะสมทั่วประเทศไทย พุทธคุณ พุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม แคล้วคลาดคุ้มครองภัยตามประสบการณ์ของผู้บูชา ข้อควรระวัง หลักการพิจารณา เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายยอดนิยมของนักสะสม จึงมีของปลอมออกมามาก การดูของแท้เบื้องต้นของเหรียญบล็อกไฝแตก หรือบล็อกแตกนั่นเอง พิมพ์นิยมที่นำมาโชว์ของแท้แบบในรูปนี้ เป็นศิลปะพิมพ์ตื้น เหรียญจะไม่หนา ความคมชัดของเส้นสาย ช่างแม่พิมพ์ในการแกะของบล็อกแม่พิมพ์ หลักการปั๊มตัวหนังสือจะต้องตั้งคมชัด ดวงตาของหลวงพ่อทั้งสองข้างต้องคมชัด ไม่มีรอยบี้หรือรอยยุบ เพราะจะอยู่ต่ำระลึกการปั๊มต้องคม เป็นส่วนสำคัญมากทั้งพิมพ์สองขอบและบล็อกไฝแตก เส้นตาหรือดวงตาของหลวงพ่อเป็นจุดสำคัญมาก เพราะมีของปลอมเข้าสู่ขบวนการในหนังสือ เพราะผิดหลักการปั๊ม เส้นตาหลวงพ่อคล้าย ถ้าเป็นของปลอมที่เขาปลอมกันมานานแล้ว ควรระวัง หูเหรียญของแท้การเจาะจะเป็นรูเล็ก ด้านหลังขอบจะปลิ้นรอบเหรียญไปถึงหูเหรียญเป็นส่วนสำคัญในการพิจารณาของเหรียญที่มีมูลค่าสูง ของแท้ตามในรูปแบบนี้ ถ้าคุณสนใจเรื่องพิมพ์ สามารถดูภาพเปรียบเทียบของแต่ละพิมพ์ได้ ของแท้ตามในรูปนี้ครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับพระเครื่องเก่าโบราณ ของเก่าของโบราณอย่างมีสติและมีความรู้นะครับ ประวัติเพียงแค่ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนความแท้จริงคือการดูหลักการสร้างของ หลักการปั๊มความเก่าโลหะเป็นส่วนสำคัญมากครับ ผม The One